ขอต้อนรับเข้าสู่นะครับสมาชิกใหม่ของเราพี่จ๊อบนะครับมาเล่นเกมกับเราวันนี้นะครับเกมแรกของพี่จ๊อบนะครับทายฉากนะฮะในเรื่องทั้งหมดของจักรวาลมาเวลเลยนะครับตอบไปถูกเยอะที่สุดหนึ่งทีมเหมือนกันนะครับพร้อมแล้วเริ่มครับมา
กัปตันอเมริกา
กัปตันภาคหนึ่ง
ภาคไหนครับ
ภาคแรก
ภาคแรกถูกครับ
โลกิเดี๋ยวเดี๋ยวอเวนเจอร์ภาค
ไม่ใช่ไม่ใช่อเวนเจอร์ภาคแรก ภาคแรกอเวนเจอร์ภาคแรก
ภาคเอาตอนน่ะเอ้ยไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่
ไม่
ไม่ใช่
ภาคแรก
ได้ครับ
ภาคแรก
ภาคแรก
ไม่ให้แล้วครับโอเคไม่ผิดครับ
การเดียนภาคสอง
เออการเดียน ภาคแรก
ก็ได้แรกครับ
แรก
ภาคแรก
แรก โอ้อันนี้ข้าม
อะไรวะตัวอะไรเนี่ย
ข้ามครับ X-Men ครับ
โอ้ข้าม
ข้ามครับ
X-Men โอเค
เรื่องอะไร
การเดียนเอ้ย
ไม่ใช่
เอ
เจอ
Infinity War
Infinity War
เป็นพี่ต่อถูกครับสองแล้วอ่ะหรอฮะ
Infinity War
โอ้ข้ามข้าม
Ant-Man
ข้ามครับ
2
ภาคสอง
อ่ะเอาตอน
มีคน spoil เฮ้ย
อเวนเจอร์
อเวนเจอร์ภาคสอง
เอาตอน
เจ๊เอาตอนสองไหม
ถูกถูก
ถูกเหรอโอเคสามฮะ
ถูกถูก
อ่า
ซีรีส์
ไม่รู้ข้ามไปเลยนะ
ข้าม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 
วันด้าวันด้าซีรีส์วันด้า
ข้ามครับ
ข้าม
มาเวลมาเวลกัปตันมาเวล
ข้ามนะ เออโอเคต่อฮะตอนนี้อยู่ที่สามครับ
อันนี้ Civil War Civil War
อันนี้กัปตัน Civil War
ซีวอลถูกครับสี่แล้วฮะ
โอ้โหนี่ข้ามเลย
อันนี้ข้ามเลย
ข้ามนะ แล้วก็ล็อกครับ
อันนี้ก็ข้าม
หมดเวลาครับผมโอเค
เอ้ยได้ไปเป็นกี่ข้อ
เกมแรกได้ไป4 คะแนนครับ
และภาพนี้ครับ คุณรู้หรือไม่ว่ามาจากภาพยนตร์เรื่องไหนครับผม ตอบไปได้ภายใน 4 3 2 1 เฉลยครับ Doctor Strange นั่นเองครับ